สวัสดีครับคุณครูชื่อคุณครูกรกช ไชยวงศ์ครับเป็นครูผู้สอนวิชาภาษาไทยและภาษาล้านนาโรงเรียนปรินซ์รอยัลวิทยาลัยจังหวัดเชียงใหม่ครับคุณครูสอนในหน่วยการเรียนรู้เรื่องนิทานพื้นบ้านซึ่งเป็นในหน่วยของการเรียนรู้ในรายวิชาภาษาล้านนาครับซึ่งในหน่วยการเรียนรู้นี้มีหน่วยการเรียนรู้ที่ชื่อว่านิทานพื้นบ้านซึ่งนักเรียนจะต้องทำการเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติความเป็นมารายละเอียดต่างๆนะครับที่มีความสลับซับซ้อนนะครับในเรื่องของนิทานพื้นบ้านตั้งแต่เรื่องของดาวลูกไก่นะครับหมาขนคำหรือสีบัวทองแล้วก็ในเรื่องของผีปกกะโลงนะครับซึ่งนิทานทั้ง3เรื่องนี้เป็นนิทานประจำถิ่นเป็นนิทานของภาคเหนือนั่นเองซึ่งบางศัพท์บางคำในภาษาล้านนานักเรียนบางคนอาจจะยังไม่เข้าใจนะครับเพราะว่าโรงเรียนของเรามีนักเรียนหลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นนักเรียนที่มาจากภาคกลางนักเรียนที่มาจากภาคใต้ภาคอีสานบ้างในส่วนหนึ่งรวมถึงนักเรียนที่อยู่ประจำภาคเหนือแล้วและไม่มีโอกาสได้ใช้ภาษาคำเมืองหรือภาษาท้องถิ่นนั้นๆคุณครูจึงได้คิดในการนำเอาบทบาทสมมุติเข้ามาเป็นตัวกลางในการเชื่อมความสัมพันธ์กับเด็กในห้องเรียนรวมถึงทำให้เรียนนั้นสามารถเรียนรู้ในเรื่องของคำศัพท์ต่างๆในภาษาคำเมืองผ่านการแสดงบทบาทสมมุติเพราะคุณครูเชื่อว่านักเรียนนั้นมีความเบื่อนะครับในการที่จะต้องนั่งเรียนหนังสืออยู่ในห้องเพียงอย่างเดียวไม่ได้มีการออกมาสู่ภาคปฏิบัตินอกห้องเรียนบ้างคุณครูจึงนำเรื่องของบทบาทสมมุตินิทานพื้นบ้านออกมาให้เรียนได้ทำการจับกลุ่มกันโดยการคละหญิงชายให้มีจำนวนเท่าๆกันนะครับทั้งหมดแบ่งออกเป็น3กลุ่มด้วยกันในการดำเนินงานนะครับนักเรียนก็จะทำการจับกลุ่มให้เท่าๆกันทั้งหมด3กลุ่มด้วยกันหลังจากนั้นนักเรียนจะนำรายชื่อมาส่งที่คุณครูเองหลังจากนั้นนักเรียนจะทำการนำเรื่องนิทานพื้นบ้านทั้ง3เรื่องที่เป็นภาษาไทยนะครับมาส่งคุณครูให้ถูกต้องก่อนหลังจากนิทานพื้นบ้านที่เป็นภาษาไทยถูกต้องแล้วคุณครูจะทำการเซ็นอนุมัติให้นักเรียนนำไปแปลเป็นภาษาคำเมืองนะครับภาษาคำเมืองก็คือภาษาล้านนาซึ่งเป็นภาษาที่คนภาคเหนือใช้อยู่แล้วเป็นในชีวิตประจำวันนักเรียนจะนำไปสอบถามกับผู้ปกครองรวมถึงเพื่อนๆหรือคุณครูผู้รู้เกี่ยวกับภาษาคำเมืองนั้นๆหลังจากนักเรียนแปลภาษาเสร็จแล้วนะครับนักเรียนก็จะนำมาส่งคุณครูอีกครั้งหนึ่งเพื่อตรวจสอบว่าภาษาคำเมืองเหล่านั้นถูกต้องแล้วหรือยังหลังจากนั้นเมื่อถูกต้องแล้วนักเรียนก็จะนำไปเขียนเป็น storyboard เป็นเรื่องราวต่างๆที่จะต้องทำการแสดงตามบทบาทสมมุติที่นักเรียนได้จัดตั้งเอาไว้หรือออกแบบเอาไว้นั่นเองครับเมื่อถึงเวลานำเสนอนักเรียนก็จะมีการจัดเตรียมชุดอุปกรณ์การแสดงต่างๆออกมาทำการนำเสนอคุณครูใช้เป็นบริเวณการนำเสนอเป็นเวทีกลางแจ้งเพื่อให้นักเรียนได้สามารถเอาตัวเองออกมาจากพื้นที่กรอบสี่เหลี่ยมเล็กๆออกมาแสดงความสามารถของตนเองให้เพื่อนๆในห้องเรียนได้พบเห็นหรือคนที่เดินผ่านไปผ่านมาได้เห็นถึงศักยภาพนะครับพอถึงเวลาที่นักเรียนจะต้องทำการนำเสนอในการแสดงบทบาทสมมุตินิทานพื้นบ้าน นักเรียนจะต้องทำการแนะนำชื่อแนะนำตัวเองเพื่อลดความประหม่าก่อนการนำเสนองาน นักเรียนก็จะนำเข้าสู่การแสดงบทบาทสมมุติในแต่ละกลุ่มทั้งหมดให้ครบ 3 กลุ่มในห้องเรียน ในแต่ละกลุ่มเมื่อนำเสนอนิทานพื้นบ้านเสร็จแล้ว ก็จะมีการทำการสรุปนะครับ นักเรียนจะต้องทำการสรุปสิ่งที่ได้แสดงออกไปทั้งหมดว่ามีข้อคิดอะไรนำไปใช้อะไรได้ในชีวิตประจำวัน หลังจากนั้นก็จะเปิดโอกาสให้เพื่อนๆในห้องได้ทำการซักถาม เพื่อเข้าใจประเด็นต่างๆ เพิ่มมากขึ้น นักเรียนคนไหนไม่เข้าใจในศัพท์ภาษาคำเมืองไหน ก็จะสามารถยกมือแล้วทำการสอบถามกับกลุ่มที่ทำการนำเสนอได้นั่นเองครับ หลังจากนั้นเมื่อนักเรียนซักถามเสร็จเรียบร้อยแล้ว คุณครูก็จะมีการประเมินนักเรียนกลุ่มที่นำเสนอหลังการแสดงบทบาทสมมุติ ด้วยการซักถามเกี่ยวกับคำศัพท์ที่เกิดขึ้นในการแสดงของนักเรียนในกลุ่มนั้นๆ ว่านักเรียนมีความเข้าใจคำศัพท์ภาษาคำเมืองได้ พัฒนาการมากน้อยแค่ไหน หลังจากที่คุณครูได้ทำการประเมินนักเรียนทั้ง 3 กลุ่มเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผลปรากฏว่านักเรียนมีพัฒนาการที่ดีขึ้นครับ ประการที่ 2 คือคุณครูได้สังเกตจากการทำข้อสอบปลายภาค นักเรียนสามารถทำข้อสอบได้ผ่าน50%นะครับเป็น100%นะครับทั้งหมดนักเรียนสามารถทำแบบทดสอบนะครับได้เป็นอย่างดี รวมถึงนักเรียนสามารถนำไปพูดคุยในชีวิตประจำวัน และสามารถนำไปบอกเล่าเรื่องราวนิทานพื้นบ้าน ให้กับน้องๆในชั้นประถมศึกษาได้เป็นอย่างดีอีกด้วยครับ คุณครูจึงเชื่อว่าบทบาทสมมุตินิทานพื้นบ้าน หรือนำนวัตกรรมเกี่ยวกับในเรื่องของการแสดงออกแบบนี้มาให้นักเรียนได้ฝึกทำบ่อยๆ นอกจากจะเป็นการฝึกพัฒนาความเป็นผู้นำความกล้าแสดงออกให้กับนักเรียนแล้ว ยังสามารถพัฒนาทักษะในด้านของภาษา ตอนนี้คุณครูได้นำมาทดสอบในส่วนของภาษาคำเมือง นักเรียนสามารถพูดภาษาคำเมืองได้ดีขึ้น ได้ชัดเจนยิ่งขึ้น และสามารถทำข้อสอบในส่วนของภาษาคำเมือง นิทานพื้นบ้านได้เป็นอย่างดี คุณครูจึงเชื่อว่านวัตกรรมเหล่านี้จึงจะเป็นส่วนในการช่วยให้นักเรียนเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 นี้ได้เป็นอย่างดีนั่นเองครับ